ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีท่านนะครับ ในวันนี้นะฮะก็ขอกราบสวัสดีท่านนะครับ วันนี้เรา มาดูนะครับ นี่ก็เป็นกล่องเดิมๆนะกล่องเดิมนะ นี่ก็นะครับ ในกล่องก็หอการค้าจังหวัดนะครับสิงห์บุรีนะฮะ นะหอการค้านะลงน่าจะเป็นโรงเรียน เป็นรุ่นแรกครับสมเด็จของ สมเด็จแพรนะ สมเด็จแพรนะครับ อ่านี่เดียวสมเด็จแพรนะครับเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ อ่า อ่าครับผม อ่าคราวนี้เราก็ดูกันนี้เราก็ดูกันภายในดีกว่านะครับ ภายใน อ่า อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือภายใน กล่องเนี่ย ก็เขียนว่าสมเด็จเจ้าคุณแพรครับรุ่นแรกนะครับและพิกุลทองนะ อำเภอท่าช้างนะครับ จังหวัดสิงห์บุรีนะ นี่สร้างวันที่สิบ เดี๋ยวครับ วันที่สิบเก้านะสิบเก้า อะไรเนี่ย สิบเก้าตุลาคมสองห้าสาม เจ็ดนะครับ เป็นรุ่นแรกของนะแต่คือว่าตรงซองล่างเนี่ย เจ้าของเดิมบอกว่า นะครับเจ้าของเดิมจะเป็นกำมะหยี่ข้างล่างเนี่ย เพราะว่า ได้หลุดลุ่ยออกไปหรือฉีกขาดไปครับ ก็เลยทำอันนี้ขึ้นมาใหม่นะครับไปทดลองมาใหม่ ใส่มาให้นะครับนะ อ่ะเราดูตัวพักกันก่อนเลยครับ อ่า เดี๋ยวเราก็ดูก่อนครับ นี่คือพิมพ์สมเด็จนะครับ ครับสมเด็จนะครับ นะครับ สมเด็จนะฮะ สมเด็จคือถ้าเป็นพิมพ์นี้ก็เรียกสมเด็จไกเซอร์นะครับสมเด็จไกเซอร์นะครับหลวงพ่อแพรนะฮะ ครับ ก็พลิกดูด้านหลังก็จะเป็นนั่งเต็มองค์แบบนี้นะครับนะเขียนว่าเจ้าคุณแพรนะ เจ้าคุณแพรนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ ดูพิมพ์นะครับ ดูพิมพ์นะ อ่า จากพิมพ์เนี้ย ก็จะมี การ เป็นรุ่นแรก อ่ะโทษทีเป็นรุ่นแรกนะครับ เป็นรุ่นแรกของสมเด็จแพรนะ แต่ก่อนนะ อ่า สมเด็จแพรนะ อ่ามาตีกล้องให้ดูดีกว่าครับเนี่ยเห็นปะ เนี่ยเห็นไหมครับ สมเด็จแพรนะครับก็จะเป็นพิมพ์นี้นะครับเห็นนะ มันมวลสารจะจัดนะมวลสารจะจัด เนี่ยนะ พุทธคุณนะครับสุดยอดนะครับอันนี้คือไม่ซ่อมนะครับ ไม่ซ่อมไม่อะไรเลยนะฮะ คือว่าไม่ซ่อมเลยนะ เนี่ยคือไม่ได้ซ่อมเลยนะครับเนี่ย นะครับ เนี่ยไม่ซ่อมเลยนะครับ เดิมๆนะเดิมๆเลยนะมวลสารนะโหจุดดำๆนะครับเนี่ย นะครับ อันนี้ผมเชื่อแล้วก็ยังไม่มีใครทำคลิปนะครับรุ่นแพรไหนเจ้าคุณแพรไหมเจ้าคุณแพรชัดๆนะครับเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ ความคมชัดเนี่ยเห็นไหมครับตรงเนี้ย ปลายตรงนี้จะต้องแหลมนะครับถ้าตู้หรือหักคือตรงนี้นะครับตรงเนี้ยเห็นไหมเป็นขอบนะครับเป็นสันตรงนี้นะครับแล้วตรงเนี้ย ช่วงมือเนี่ย ช่วงช่วงก้านแขนเนี่ย ช่วงงงมาเนี่ย ข้างหนึ่งเนี่ยจะตรงนะครับเป็นและตรงนี้เห็นไหมครับตรงช่วงมือเนี่ยจะเป็นสันขึ้นลอยขึ้นมา ครับเป็นสันขึ้นลอยขึ้นมานะครับ นะครับ ให้เราดูดีๆนะครับแล้วก็เส้นเนี่ยจะเป็นเส้นบังคับพิมพ์ที่เราจะมองเห็นให้ได้เลยก็คือเส้นตรงนี้ นะครับเราเอียงซ้ายมาปุ๊บเนี่ย จะเป็นเส้นเลย เป็นเส้นบังคับพิมพ์จะต้องมีทุกวงเนี่ยเป็นเส้นบังคับพิมพ์อย่างเงี้ยเนี่ยคือจุดใจต่างเลย มันต้องมีเส้นแถบนี้นะครับแต่แถบนี้จะไม่ ไม่มีนะแต่นี้จะไม่มีแต่ตะแคงท่านี้จะมีเลย นะเส้นบังคับพิมพ์เส้นเส้นผ่าเนี่ย เส้นเกินมานี่เลยนะครับเส้นอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย นะ มาแล้วมวลสารเนี่ยนะครับชัดเจนนะ มวลสารนะนะ อ่าเราดูด้านหนึ่งนะครับดูด้านหนึ่งนะครับ ปลายนะครับปลายยันนะมาดูที่ปลายยันตรงนี้ ปลายยันเนี่ยจะต้องแหลม กลิ้วชนนี่เลยนะฮะ และอีกข้างหนึ่งนะครับ จะต้องหยัก จะต้องหยักๆนะนะหยักนะครับคือสองฝั่งจะไม่เหมือนกันนะ นี่ยันแบบนี้เป็นยันกันปืนหรืออะไรนะฮะ เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมต้องคมๆนะ จันเนี่ยต้องคมๆนะครับเนี่ย แล้วมือเนี่ย เห็นไหมครับเห็นไหม มือก็ต้องเป็นก้านลึกอย่างนี้เลยนะฮะเป็นมือมือเป็นมือเลยนะครับเห็นไหม เห็นได้ชัดเจนนะครับมันนั่งเท้าเป็นเท้าเล็บเท้าเห็นไหมครับเห็นไหม เห็นไหมครับ อ่า และรุ่นนี้นะครับผมบอกเลยพิเศษสุด พิเศษสุดเราไปดูกันเลยพิเศษสุดนี่ ฝังตะกรุดครับ เห็นไหม ฝังตะกรุดสองดอกนะ เห็นไหมครับฝังตะกรุดสองดอกนะ เห็นไหมครับ เนี่ย นะครับ แล้วกุดสองดอกนะครับ สวยๆเลยเห็นไหม ความชัดเจนนะครับของพระนะ เนี่ย เห็นไหม นี่ครับ เนี่ยดูดูดูเนื้อมวลสารดิ แม่ขอบนะ อย่างนี้นะครับโอ้โหชัดเจนนะนิ้วมือไหม ชัดเจนมานิ้วเท้านี่ชัดเจนนะครับเนี่ย เนี่ยมันสารกันโอ้โห เนี่ยเห็นไหม หน้าตาก็ นี่ขนาดนี้ก็เป็นเนื้ออย่างนี้มีเม็ดตาเลยนะเม็ดตาเล็กๆข้างในเห็นไหมเห็นไหมครับ เนี่ย อ่า อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็ดูอ่ะแล้วก็จะฝากดูองค์ นี่ก็คุณแพร เรียกแพรนะครับ รุ่นแรกนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอชลนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็น พระยาสังวรนะครับ พระยาสังวรนะเดี๋ยวให้ดูก่อน อันนี้เอามาเผื่อให้ดูกัน นะครับพระสังวรเหรียญนะหน้าตานะนะ ส่งวันนี้คมกริบเลยมาครับหน้าตานะ ตาไม่ได้ครับเห็นไหมผิวเนื้อเนี่ยเหรียญต้องตึงอย่างนี้เลยนะฮะ เนี่ยนะครับมหาเถรนะฮะเนี่ย สมเด็จพระสังฆราชนะ เนี่ยมหาเถร นะครับ เห็นไหม ฉลองพระชนมายุนะครับเก้าสิบพรรษานะครับเนี่ย หลังก็จะเป็นพชรอย่างนี้นะครับเนี่ย นะเป็นน้องแท่งอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เห็นนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ดูขอบตัดเดี๋ยว เนี่ยขอบตัดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย มหาเถระนะครับเนี่ย เนี่ยคือโอเคเออโทษทีครับมหาเถระใช่ไหมโอ้มหาเถระนะ เถระเออเออใช่ครับมหาเถระนะครับโทษทีโทษที วัดมหาเถระนะครับอันนี้ครับนะ นะครับหมายอ่านผิดนะครับ โอ้โหดูหน้าตานะครับคมชัดนะครับอันนี้ก็ไม่ได้สกินก็เอามาฝากให้ดูนะครับก็ นะครับก็วันนี้ บ้านทุเรียนนมนะครับ ก็ขอกราบ นะ สวัสดีทุกท่านนะครับการเผยแผ่พุทธคุณนะครับไม่ผิดนะครับไม่ผิดนะ การเผยแผ่พระพุทธคุณเนี่ยคือไม่ผิดนะครับไม่ผิดแต่ว่าเรา ต้องพอสมเหตุสมผลนะครับต้องสมเหตุสมผลพอครับ แล้วก็ เพื่อสืบทอดนะครับเจตนานะสืบทอดเจตนาพระพุทธคุณนะครับ ของสมเด็จแพรนะครับด้วยนะฮะแล้วก็ พระวรสัญญาณ นายกด้วยนะครับ ก็ ขอให้พระบารมีของทุกท่านนะครับคุ้มครองร่ำรวยนะครับนะครับนะฮะอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ไม่คนไม่ไข้นะครับก็ขอให้ฝันว่าแพรเนี่ยกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ ก็ผมก็จะทำคลิปตัวเนี้ย ลง YouTube ได้เรื่อยๆให้คนได้ชมกันนะครับ อ่า วันนี้ก็ขอกล่าวสวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ